สนใจจดโดเมนเช่าโฮสติ้งแนะนำ Host Atom ค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาให้คำแนะนำเรื่องของการฝึกฝนการอ่านแล้วก็การแปล coding document หรือว่าพวก programming document ต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีหลายคนเนี่ยมีปัญหากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเป็นน้องๆนะเออน้องๆอยากจะมาเขียนโปรแกรมแล้วก็รู้สึกว่าผมไปอ่าน document แล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะครับเราจะทำยังไงดีให้เราอ่านได้เข้าใจนะครับจริงๆอันดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเราต้องใจเย็นๆ เออ นะครับ เราต้องเข้าใจว่าการฝึกอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องใช้เวลานะ เหมือนกับที่เราฝึกภาษาไทยแรกๆจำได้ไหมนะฮะ ไม่รู้มีใครจำได้หรือเปล่าตอนเราเป็นเด็ก เราก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันใช่ไหมนะครับ กว่าเราจะแบบอ่านออกเขียนได้ แต่ตรงเนี้ยอยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าวิธีการฝึกภาษาเนี่ย จริงๆอ่ะภาษาอังกฤษเนี้ยเออคือแบบเราถูกสอนแล้วก็ถูกฝึกผิดๆนะครับจริงๆมันควรเริ่มจากการฟังก่อนนะ เออ ฟังแล้วก็มาพูดแล้วก็มาอ่านแล้วก็มาเขียนนะครับ จำไว้เลย ฟังพูดอ่านเขียนนะ เรียงตามนี้เลยนะครับ แต่ในโรงเรียนเราก็อยู่ดีๆก็คือมาฝึกอะไรฝึกเขียนฝึกอ่านแล้วค่อยมาฟังอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ เออ มันก็เลยแบบ มันก็เลยรู้สึกยากนะครับ ทีเนี้ย อ่า ทักษะที่รู้สึกว่าสำคัญมากเลย อันนี้อยากแนะนำนะครับ ให้ทุกคนฝึกทุกวัน นั่นก็คือการฟัง ฟังเนี่ยต้องฟังตลอดเลย เออ ฟังแบบทุกวันอ่ะ เออ อันนี้พูดเลยฟังแล้วก็พูดนะครับ อ่า ฟังพูดอ่านเขียนนะ เรียงตามนี้นะครับ แต่วันนี้อ่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของการฝึกอ่าน แล้วก็ฝึกแปลนะครับ ว่าเราจะฝึกยังไง เออ นะครับ หลายคนถามมาบ่อยมาก เวลาไลฟ์นะ เออ แบบจารย์โอม พี่โอม ฝึกภาษายังไง ฝึกนานไหมนะครับผม บอกเลยว่านานนะฮะ เออ นานนะ เอาความจริงเลยนะ ไม่ ไม่แบบว่าไม่พูดให้แบบรู้สึกดีนะฮะ พูดเลยว่านานนะฮะแต่เราก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มัน มัน การฝึกฝนมันไม่มีวัน วันจบนะ เออ บอกแค่นี้นะฮะ อ่ะ ทีนี้นะครับ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ การฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแปล documentation ต่างๆนะครับ ทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะ ก็คือทุกคนจะต้องอยากก่อน เออ นะครับ ต้องอยากที่จะเก่งนะฮะ อย่างเช่นเราอยากจะอ่านให้มันคล่องขึ้น แปลให้มันคล่องขึ้นนะครับ ทุกคนก็ไปหา document จะเป็นอันไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่นตอนเนี้ยคือผมอยู่ที่ จี แซป ดอท คอม นะครับ เออ กำลังจะมาทบทวนเรื่องของการทำ แอนิเมชัน ด้วย จี แซป ใน React.js นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอาไอเนี้ยเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ซึ่งเนี่ย document มันก็จะอย่างที่เรารู้กันนะ มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้หลายๆคนที่แบบอ่อนภาษาอังกฤษหรือว่าไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเนี่ยคือไม่เอาเลย บางคนอันนี้เป็นจริงๆ บางคนต้องยอมรับนะว่าแบบไม่เอาเลย พอเห็นภาษาอังกฤษคือแบบ Finish นะฮะ เออ แบบพอเลยนะฮะ แต่มันก็จะมีคนอีกประเภทหนึ่งที่อยากจะเก่ง เออ รู้ตัวว่า เออ ฉัน ฉันแบบไม่เก่งหรอกตอนเนี้ย แต่เราพัฒนาได้ ซึ่งพี่เนี่ย เออ หรือว่าผมเนี่ยเป็น เป็นแบบที่สอง คือแรกๆที่ยังไม่เก่งอ่ะ คือเราก็รู้สึกว่า เออ แบบมัน มันยากแหละ แต่ทีเนี้ยเรา เราอยากเก่งขึ้น เราก็มาฝึกบ่อยๆนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะอ่านนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากครับ เราก็แค่อ่านไปเลยนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวตรงนี้มา อ่ะ ยกตัวอย่างให้ดูนะ เพราะว่าการฝึกอ่านมันก็สำคัญนะครับ เออ อันนี้ฝึกไว้เลย ไม่ ไม่ต้องแบบ เอ้ย ผมไม่ได้จะไปต่างประเทศ ทำไมผมต้องมาฝึก ฝึกเถอะนะฮะ เออ จริงๆนะครับ มันไม่ต้องแบบต้องจะได้ไปหรืออะไรหรอก คือฝึกไว้เลยก็ได้ เออ นะครับ ฝึกเผื่อไว้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็มาอ่านตรงนี้นะ เดี๋ยวอ่านให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ประโยคตรงนี้ use G S A P hook นะฮะ G S A P itself is completely framework agnostic and can be used in any J S framework without any special wrappers or dependencies. However, this hook solves a few React-specific friction points for you so that you can just focus on the fun stuff นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ คือสำเนียงเนี่ย อันนี้ต้องบอกก่อนผมก็ไม่ได้เป๊ะอะไรนะ เออ ไม่ได้เป๊ะนะครับ แต่เราฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะครับ อ่านบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มคล่องขึ้นนะ เรื่องสำเนียง accent อะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ทุกคน ทุกคนอยากจะแบบพูดสำเนียงไทย คือผมอะไม่ได้มีปัญหากับใครที่พูดสำเนียงแบบไทยหรือแบบอะไรทั้งนั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ ถ้าอยากจะฝึกให้เหมือนวัยรุ่นอเมริกาแบบคนอเมริกาเลยเหมือน native speaker ก็ฝึกได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนนะ หรือว่าใครอยากจะเป็นสำเนียงแบบ British นะครับ เอ่อ British นั่นแหละ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ คือเวลาเราอ่านเนี่ย เราอ่านให้จบประโยคนะ เราอ่านให้จบประโยคนึง แล้วเราก็แปลนะครับ ทีเนี้ยบางทีเนี่ย อ่ะ เราอ่านประโยคยาวมาเลยเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยอ่าน เออ มันอ่านได้อยู่ แต่ทีเนี้ยพอมาแปลเนี่ย ปัญหาจะอยู่ตรงนี้ครับ ทำไมผมอ่านและไม่เข้าใจ ปัญหาของการอ่านไม่เข้าใจเนี่ย คือเรายังไม่ค่อยรู้คำศัพท์นะฮะ เออ หรือว่าเราไม่เข้าใจความหมายของคำ มันก็เลยอ่านไม่เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ วิธีแก้คืออะไร ก็ง่ายๆครับ ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจใช่ไหม ถ้าเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจ เราก็แค่แปลเลยนะฮะ เราอาจจะแปลเป็นคำๆก็ได้นะ เออ อันเนี้ย อันเนี้ยคือมันไม่ได้มีวิธีตายตัวนะครับ สำหรับวิธีของผมเองเนี่ย ผมจะแปลแต่ละคำนะฮะ เออ ถ้า ถ้ามีคำไหนที่แบบมัน มันไม่ค่อยเข้าใจ แต่เราจะไม่แปลตรงตัวนะ เวลาเราอ่านประโยคเนี่ย มันไม่สามารถที่จะแปลแบบตรงตัวได้นะครับผม ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้ เออ นะครับ ถ้าทุกคนไปแปลคำนี้นะ อ่ะ ทุกคนลองมาแปลดูนะครับ ทุกคนจะงงเลยนะฮะ อะไรอะ framework agnostic แปลเป็นไทยคือกรอบผู้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า อะไรวะ <laughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะครับ เวลาเวลามาแปล document ปุ๊บ แล้วมันงงแบบเนี้ย เออเนี่ย มันมันมาเจอความหมายแบบเนี้ย เออ หลายคนก็จะแบบอะไรอะ ก็ก็จะแบบปิดเลยนะฮะ เออ จบวันนี้นอนนะฮะ คือมันจะมีวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ย อ่ะ สมมุติมันแปลอย่างเงี้ยแล้วมันงงใช่ไหมฮะ เราก็อย่าเพิ่งไปยึดติดแค่เฮ้ย Google Translate เราก๊อปมาก่อนนะครับ เออ เรา search ไปเลยนะครับ เรา search ไปในอ่า Google แล้วเราก็เขียนว่า meaning นะฮะ เออ เรา เรา นี่เห็นป่ะมันก็จะมีคนมาเนี่ย what does it mean by framework agnostic นะครับ คือเขาก็จะมีคนมาตั้งคำถามใน Stack Overflow เพราะว่าบางคนเนี่ย อันนี้พูดเลยนะครับ เอ่อ ต่อให้คนที่เขาเขาเก่งภาษาหรือเป็นแบบเป็นเจ้าของภาษาบางคนเนี่ยเขาก็ยังงงกับกับคำแบบมันจะเป็นสแลงของ web dev อะเออ ไม่ไม่เชิงสแลงดิ มันเป็นคำศัพท์ที่ที่มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เออสำหรับในวงการนักพัฒนานะครับ มันก็จะมีคนที่แบบเป็นมือใหม่เขาก็จะงงเหมือนกันนะ เออ เนี่ย ทีเนี้ยเราก็มาดูครับ อันเนี้ยเขาก็จะมีคนอธิบายอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมมีมี answers นะครับ เขาบอกว่า framework agnostic in general means exactly that, agnostic or independent of any framework อันนี้แปลง่ายๆเลยนะครับ คือที่เขาบอกว่า ไอ้ GSAP เนี่ย มันเป็น framework agnostic เนี่ย มันก็จะหมายถึงว่า GSAP เราสามารถใช้กับ framework ตัวไหนก็ได้ เข้าใจปะเออ อันนี้ถ้าถ้าพูดนี้น่าจะ get นะนะครับ อันนี้มันเป็นคำศัพท์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยเวลาทุกคนไปอ่านตาม document อื่นๆนะครับ เออ แล้วมันอาจจะมี library บางตัวเครื่องมือบางตัวที่เขาบอกว่าเป็น agnostic เนี่ยนะครับ คือไอ้คำเนี่ยถ้าเราแปลตรงตัวมันจะแปลว่าผู้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้านะ agnostic นะครับ
Agnostic.
เออ แต่เวลาเราเอามาแบบใช้เป็นคำแบบนี้คำใหม่อ่ะมันก็จะไม่ได้แปลว่าเออเป็นอะไรนะ ที่เขาแปลให้เราอ่ะกรอบผู้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้ามันมันไม่ได้แปลอย่างนั้นนะครับ มันจะแปลประมาณว่าเป็นอ่า library ที่แบบสามารถใช้กับ framework ตัวไหนก็ได้เออนะครับผมประมาณนี้นะนะครับ หรือเนี่ยจริงๆ ถ้าเราอ่านต่อไปก็คือเนี่ย can be used in any J S framework without any special wrappers or dependencies นะครับเออก็คือเราสามารถใช้กับอ่า JavaScript framework ตัวไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีอ่าแบบเป็น wrappers พิเศษก็คือเป็นเหมือนแบบตัวช่วยอะไรประมาณนั้นนะครับเออคือเราสามารถใช้ได้เลยนะครับผมก็นี่นะครับคิดว่าหลายคนน่าจะเห็นวิธีแก้ปัญหาเนาะถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำศัพท์ที่แบบเราไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเออบางคนบางคนจะชอบยึดติดแค่แบบว่าใช้ Google Translate นะครับพอใช้ปุ๊บมันแปลมันอ่ะพูดง่ายๆคือมันแปลไม่เข้าใจหมดหรือบางคนรู้สึกมันแปลมั่วใช่ปะจริงๆมันไม่แปลมั่วหรอกมันมันแปลตรงตัวนะครับเออมันก็เลยผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ แต่ความหมายจริงๆของมันอ่ะเออความหมายจริงๆมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะครับ แต่มันจะหมายถึงเนี่ยอย่างเช่น คำศัพท์อย่างเงี้ยอืมมันจะใช้ในวงการ dev ใช่ไหมนะครับ เราก็ต้องมาหาความหมายหรือว่า meaning ของมันอะว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ เนี่ยเออก็ต้องมาอ่าน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะครับ ถ้าทุกคนอยากเก่ง เพราะว่าในโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเออเราจะมาเป็น developer เนี่ย มันมีคำศัพท์เฉพาะทางเยอะมากไอเนี้ยเคยมีคนมาบ่นๆอยู่ทำไมมันมีคำศัพท์อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับอะเออนะครับว่าภาษาอังกฤษมันเป็นภาษากลางของโลกใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราอยากจะมาแบบเป็น developer แล้วยิ่งอยากจะเก่งภาษาอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ต้องทำใจ หรือเรียกง่ายว่าเข้าใจธรรมชาติของมันนะสัจธรรมของมันแค่นั้นเอง แล้วเราก็ปรับตัวเข้าหามันนะนะครับผมเออนะครับ เนี่ยคืออันเนี้ยเป็นวิดีโอที่อยากจะมายกตัวอย่างให้ทุกคนดูนะว่าเวลาทุกคนจะไปอ่านนะครับแล้วไปแปล document เนี่ยนะครับคือมันไม่จำเป็นต้องอ่านแล้วแบบเข้าใจทั้งหมดก็ได้เออเราอ่านให้ให้ให้เราสามารถที่จะจับประเด็นของมันได้อะเออนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกอ่ะอย่างเช่นอ่ะตรงนี้นะครับอ่ะเขาบอกว่าอะไร use gsap is a drop-in replacement for use effect or use layout effect that automatically handles cleanup using gsap dot context. Cleanup is important in React and context makes it simple นะครับ เออ อันเนี้ยเขาก็บอกว่าไอ้ gsap อ่า use gsap hook เนี่ยมันเป็นตัวที่จะมาใช้แทนไอ้พวก use effect หรือว่า use layout effect นะครับ มันก็จะมีการจัดการพวก clean up โดยการใช้ gsap context แบบอัตโนมัติให้เราเลยนะครับ ซึ่งไอ้ clean up เนี่ยก็สำคัญใน React แล้วก็ context นะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้มันง่ายขึ้นนะ เออ เนี่ยนะครับ คือเวลาเราฝึกบ่อยๆอ่ะ มันก็จะเริ่มคล่องขึ้นนะครับ มันมันไม่มีอะไรนะครับ เออ หลายคนชอบมาถามว่าเฮ้ยพี่เคยไปลงคอร์สไปเรียนต่างประเทศ มีคนเคยคิดว่าผมไปเรียนต่างประเทศด้วยนะ ผมไม่เคยเรียนนะผมเรียนเอาเอง ทุกวันนี้จริงๆอ่ะเราไม่ต้องไปไหนเลย อยู่ที่ความเพียรนะครับ อยู่ที่ความเพียรความพยายามของเราและโลกทุกวันเนี่ย เราอยู่ที่ห้องเนี่ย เราก็เก่งได้นะ อันนี้พูดเลยนะครับ พูดจริงๆ เออ เราอยู่ที่ห้องเราเก่งขึ้นได้ แล้วก็เรียนรู้อะไรได้ อันนั้นมันอยู่ที่แต่ละบุคคลอ่ะ ความพยายามความเพียรของเรานะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้นะครับผม อ่า จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าการฝึกฝนจริงๆเนี่ย มันไม่มีอะไรเลยครับนะฮะ แค่ทุกคนขยันฝึกอ่ะ เออ นะครับ มันก็จะเก่งขึ้นนะฮะ เราอย่าไปมองหาทางลัดหรืออะไรทั้งนั้นมันไม่มีครับ ทางลัดก็คือก็ฝึกเยอะๆนั่นแหละนะฮะ เออ เรื่องไหนที่ทุกคนจะเก่งอ่ะ เราเก่งได้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราเอาเวลามาให้กับมันเยอะๆ หรือพูดง่ายๆคือเรารักที่จะทำมันอ่ะ เออ นะครับ การฝึกฝนมันก็เหมือนกับเรารักที่จะทำมัน เราก็จะเก่งขึ้นประมาณนี้นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง PatiphanPhengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ